ไฟแนนซ์
วันเดียวผ่าน ไม่เกินชั่วโมงอ่ะ
อ๋อจริงๆเนาะ
ยังงงเลยนะวันนั้นอ่ะ
โปร 8.8 ของเราวันนี้ส่งมอบทีเดียว 2 คันเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้เราจะมีเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะไม่ใช่แก้วน้ำนะ
หนัก
แล้วก็จะเป็นที่เติมลมยางพกพานะคะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักทั้งสองคนนะคะ
อันนี้หมอนผ้าห่มใช่ไหม ใช่ฉันจะเอาไว้นอน
อันนี้ลูกค้าเป็นพี่น้องกันด้วยนะคะ บ้านเดียวกันค่ะมาทำสัญญาวันเดียวไฟแนนซ์ผ่านรับรถเลยค่ะ มาค่ะสวัสดีค่ะพี่มดนี่ลูกค้าคนสวยของเรา
สวัสดีค่ะ <laughs>
นี่ มาสัมภาษณ์ก่อน
โอเค
พี่มดมาจากที่ไหนนะ
นครนายกจ้า
นครนายกนะคะ รถหนูสวยไหม
มากต้องบอกเลยว่ามาก
มาถึง วันแรกเจอรถ
ก็เจอเลยชอบเลยชอบเลย
คันนี้เลย ชอบไฟแนนซ์
วันเดียวผ่าน
อนุมัติ
ไม่เกินชั่วโมงอ่ะ
อ๋อจริงๆเนาะ
ยังงงเลยนะวันนั้นอ่ะ
ทีเดียวรับรถได้เลยอ่ะ
ใช่ รถสวยมาก
รถสวยวันนี้นะคะพี่มดมารับรถกับเรานะคะ
ใช่
นางซื้อคนเดียวไม่พอจ้าพาน้องมาซื้ออีกคนนึงจ้ะอันนี้นะคะ ลูกค้าของเราเหมือนกันค่ะนี่พี่หมามวันนี้พี่หมามเอารถอะไรนะคะ BM 528i 2013 นะคะ พี่หมามไฟแนนซ์วันเดียวเหมือนกันใช่ไหม
วันเดียวครับวันเดียว
วันเดียวแอปเดียวทีเดียวรู้เรื่องรับรถเลยก็เลยวันนี้มารับคู่กันรักน้องเห็นไหม
รักน้องไง รักน้องไง
รักน้องอยากให้น้องเจอสิ่งดีๆอย่างนี้
ใช่เพราะว่าที่นี่ดูแลดีมากก็เลยแนะนำน้อง
น่ารักขอบคุณนะ
อันนี้ก็บ้าตามไงตามมาช่วยกัน
ว่าตามเนาะ จีเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเอาเพื่อนๆมาซื้ออีกพี่มดบอกเดี๋ยวเอาเพื่อนๆมาซื้ออีกเยอะเลย
อืม ใช่มีเพื่อน ใช่หาเพื่อน
ต้องขอบคุณพี่มดจริงๆ
จ้า
เป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งพี่นะคะ ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็จะกิ้ง
นี่ค่ะ เปิดรีสอร์ทอยู่นครนายกนะคะรีสอร์ทชื่ออะไรนะคะพี่มด
นายาภูวิลล่าค่ะ
นายาภูวิลล่า ผ่านช่องทาง Car Butler มีส่วนลดไหม
มีส่วนลด1,000 บาทค่ะวัน
ส่วนลด 1,000 บาทนะคะ
พักวันอาทิตย์ถึงพฤหัสจะมีส่วนลด1,000 บาท
นี่ค่ะ มาดามรีสอร์ทนครนายกนะคะ
นะ
เดี๋ยววันนี้ ขอแค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ